หลังจากที่ฉันได้รู้จักชื่อของรุ่นพี่ที่ฉันแอบรักแล้ว รุ่นพี่เขาชื่อว่าพี่ชานนท์อยู่ห้องม.6/5 แต่ฉันจะเรียกรุ่นพี่ว่า รุ่นพี่ชานม และฉันก็ยังไม่เคยได้คุย หรือว่าทำความรู้จักกับรุ่นพี่เลย ภารกิจที่ 5 แอบมองรุ่นพี่อยู่นะจ๊ะ เวลาตอนเช้า เมื่อก่อน ฉันก็จะมาโรงเรียนสาย แต่เดี๋ยวนี้ฉันจะรีบมาโรงเรียนให้เร็วขึ้น และก็ไปเดินผ่านแถวแถวหน้าห้องม.6/5 บ่อยขึ้น เผื่อว่าจะได้เจอรุ่นพี่บ้าง แต่รุ่นพี่ชานมก็มักจะมาโรงเรียนสาย ฉันจึงเปลี่ยนมาแอบมองรุ่นพี่ชานมตอนพักกลางวัน ตอนที่ลงมาจากอาคารเรียน ฉันก็จะทำเป็นเดินเดินอยู่แถวแถวบันได เผื่อว่ารุ่นพี่ชานมผ่านมา ก็จะเหมือนกับ อุ๊ย บังเอิญจัง รุ่นพี่จะจำฉันได้หรือเปล่านะ เด็กผู้หญิงม.ต้น ที่เราเคยโดนทำโทษด้วยกัน แล้วรุ่นพี่ก็แบ่งขวดน้ำพลาสติกให้ ฉันว่ารุ่นพี่ชานมน่าจะจำฉันได้บ้างแหละ แล้วก็ยังเคยเจอกันที่ห้องพักครูสายพินอีก แล้ววันนั้นก็เหมือนโชคชะตา หรือว่าพรหมลิขิต ตอนที่ฉันยืนอยู่แถวแถวบันไดนั้น อยู่ๆ ก็เหมือนมีอะไรมาหล่นใส่หัวฉันอย่างแรง โอ๊ย ฉันมองไปที่วัตถุที่หล่นมาใส่หัวฉัน รองเท้า นี่มันรองเท้าของใครเนี่ย โยนมาใส่หัวฉัน ฉันเจ็บมาก ฉันหยิบรองเท้านั้นขึ้นมา และมองหาเจ้าของ ถ้าเจอนะ ฉันจะด่าให้เข็ดเลย อะไรเนี่ย ปารองเท้ามาใส่หัวคนอื่น ไม่รู้เหรอ ว่าคนอื่นเขาจะเจ็บกันบ้างไหมอ่ะ อย่าให้เจอนะ โดนแน่ แล้วก็มีรุ่นพี่ผู้ชายสองคน วิ่งไล่กันลงบันไดมา รุ่นพี่ชานม ฉันลืมความโมโหเมื่อกี้ไปจนหมดสิ้น รุ่นพี่ชานมมองมาที่มือของฉันที่ถือรองเท้าอยู่ น้องเก็บได้เหรอ ขอรองเท้าพี่คืนได้ไหม พอดีพี่เล่นเตะกับเพื่อนอยู่อ่ะ แล้วรองเท้ามันก็หลุดออกมา ขอบคุณนะที่เก็บไว้ให้ ฉันคิดในใจว่า อะไรนะ เล่นกับเพื่อนแล้วรองเท้าหลุดมาโดนหัวฉันเนี่ยนะ แต่ก็ ขอบคุณนะ เจ้ารองเท้า ที่เลือกมาลงที่หัวของฉัน ทำให้ฉันได้คุยกับรุ่นพี่ชานมสักที ภารกิจที่ 6 ใช้มารยาหญิงให้เต็มที่ คือ รองเท้าเนี่ย มันหล่นมาโดนหัวของขนมปังอ่ะ เนี่ย เจ็บมากเลย มึนไปหมดเลยด้วย อ้าว เหรอ ขอโทษขอโทษนะน้อง พี่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วเนี่ย น้อง ขนมปังใช่ป่ะ ใช่ ขนมปังค่ะ น้องขนมปัง เป็นอะไรมากปะเนี่ย เดี๋ยวพาไปห้องพยาบาลดีกว่านะ เจ็บ เจ็บมากๆเลยอ่ะ เจ็บตรงเนี้ย อันที่จริง ฉันก็ไม่ค่อยจะเจ็บหัวเท่าไหร่แล้วล่ะ แต่เมื่อบุพเพสันนิวาสนำพามาขนาดนี้แล้ว ฉันจะปล่อยให้มันหลุดมือไป ก็คงไม่ดีมั้ง เดินไหวไหมขนมปัง ก็มึนๆอยู่นะคะ จับมือพี่ไหม จับมือ นี่ฉันมาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ได้จับมือกับรุ่นพี่ชานมด้วย รุ่นพี่ชานมจูงมือพาฉันไปที่ห้องพยาบาล คุณครูที่ห้องพยาบาลตรวจร่างกายฉันเบื้องต้น ไม่มีบาดแผลภายนอก มีเพียงรอยแดงๆ บางๆ บนหน้าผากของฉัน แต่ฉันก็บอกว่าฉันปวดหัว คุณครูห้องพยาบาล จึงให้ฉันนอนพักผ่อนที่ห้องพยาบาลก่อน ซึ่งตอนนั้นรุ่นพี่ชานมก็มาเฝ้าดูอาการของฉัน จนหมดเวลาพักกลางวัน เดี๋ยวมานะ รุ่นพี่หายไปสักพัก ก็กลับมาพร้อมกับขนมปังหลายถุงและน้ำผลไม้ด้วย อ้าว นี่ ซื้อขนมปังมาให้ขนมปังน่ะ กินซะก่อนสิ เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องเรียนก่อน ตอนเย็น เดี๋ยวพี่แวะมาหาใหม่นะ โอ้โห ไม่คิดเลยว่าบุพเพสันนิวาสจะมารัวๆแบบนี้ ได้คุยกัน จับมือ ห่วงใย แล้วก็ยังแวะมาหาอีก แล้วตอนเย็นวันเนี้ยที่รุ่นพี่ชานมจะแวะมาหาฉัน ฉันจะต้องทำตัวยังไงดีล่ะ ช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้ฉันกันด้วยนะ ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ